ที่เราปรุงให้มันเกิดปัญญาขึ้นมาใช่ป่ะแล้วเราไม่ใช้เราลืมใช่ป่ะ สมมุติว่าเราต้องใช้อีกเราก็ต้องไปรู้มันอีกใช่ไหม ต้องไปเรียนรู้อีกแล้วก็มาปรุงมันอีกถูกป่ะเพราะฉะนั้นปัญญาเป็นสิ่งที่ต้องปรุง อาจารย์ภูมิเลยถามว่าวันนั้นถามใช่ไหมว่าเราปรุงอย่างเงี้ยแล้วมันไปจบตรงไหนใช่ป่ะ แล้วมันจะไป นิพพานยังไงวะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอาจารย์ภูมิตั้งคำถามงงๆใช่ไหมคิดไม่ออก แล้วมันแปลว่าต้องปรุงไปถึงไหนแล้วต้องวางปัญญา หรือเปล่า ใช่ไหมคำถามจะเยอะมีใครเคยคิดเรื่องพวกนี้ไหมฮะ เคยไหมเอ้ยมีนะมีทั้งคนเคยคิดไม่เคยคิดไม่เป็นไรมันไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรผมค่อยๆจะอธิบายให้ฟัง <coughs> อย่างนี้ก่อนเราคุยไปสบายๆเรื่อยๆนะอ่างงตรงไหนเบรกผมเลยนะโอเคไหมว่าพูดไม่รู้เรื่องอะไรก็ว่าไป เริ่มต้นจากจากมนุษย์เราเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนอายุเท่าไหร่อะไรก็ตาม เราจะมีสิ่งที่เรารู้แล้วเราก็สิ่งที่เราไม่รู้ถูกไหม อ่าเวลาสิ่งที่เราไม่รู้เราไม่แน่ใจ ข้อมูลไม่พอหรือข้อมูลไม่ชัวร์เราก็จะเกิดความลังเลสงสัย บางครั้งก็อยากหาคำตอบ บางครั้งก็ไม่อยากหาคำตอบเงี้ยเนาะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม มันต้องมีเรื่องที่เรารู้และไม่รู้เสมอจริงปะ ไม่มีทางจะรู้ได้ทุกเรื่องหรอก คราวนี้พอเราเราไม่รู้อ่ะ เราไม่รู้เนี่ยศัพท์เอาศัพท์พระก่อนให้มันดูเท่นิดนึงเขามีชื่อว่าอะไร อวิชชาใช่ไหมอวิชชาแปลว่าความไม่รู้ใช่ไหมตรงข้ามกับอวิชชาคือ วิชาวิชาก็คือรู้ พอเรารู้ปุ๊บมันก็เคลียร์แค่นั้นเลยเวลาเนี่ยรู้ว่ามันเป็นกาแฟ มันเป็นกาแฟ ถ้าไม่ได้มีความอยากรู้อะไรต่อมันเคลียร์ไหมว่ามันคือกาแฟ ก็จบ เดือดร้อนอะไรในชีวิตไหม ก็ไม่เดือดร้อนถูกปะ ต้องมาประกาศไหมว่ารู้แล้วว่านี่คือกาแฟต้องประกาศไหม ไม่ต้องประกาศเห็นไหมไม่จำเป็นต้องตะโกน ก็คือกาแฟก็จบไง ถ้ามันจบแค่นี้มีปัญหาไหม ไม่มีใช่ป่ะเพราะนั้นเราเอาง่ายๆก่อนว่าเวลาเรารู้ก็เคลียร์จบไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่ทุกข์อะไรด้วย แต่เวลามันไม่รู้อ่ะมันก็พยายามจะหาคำตอบ แล้วก็ว่ากันไปเพราะนั้นในฝั่งของอวิชชาเนาะมันก็จะไปจบตรงไหนล่ะก็อยากได้มั่งไม่อยากได้มั่งชอบบ้างไม่ชอบบ้างว่านไป แต่ฝั่งที่มันรู้แล้วอ่ะ ชอบได้ไหม ได้ไหม อ่ะ รู้ใช่ไหมเป็นกาแฟ มีคนชอบกินกาแฟไหม มีมีคนไม่ชอบไหม ก็มีแปลกไหม ไม่แปลกการชอบไม่ชอบกาแฟเนี่ยมันผิดไหม ไม่ผิดใช่ไหมเห็นไหมว่าต่อให้เรารู้เรื่องอะไรเรื่องหนึ่งแล้ว การที่เราจะชอบอีกอะไรอีก ไม่แปลกนะ อย่านะใครมาสอนว่าแบบว่าตัดไปเลยจะต้องแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรต้องแบบไม่ชอบอะไรทั้งสิ้น ไม่ถูกละ เข้าใจความหมายไหมเอออ่ะโอเคไหม นะอย่างแรกเนี่ยชอบไม่ชอบเป็นเรื่องปกติก่อน โอเคไหม คราวนี้เวลาเรารู้อะไรบางอย่างถ้ารู้ตรงตามความเป็นจริงตามธรรมชาติ คำถามไม่มีต่อ ไม่จำเป็นต้องปรุง ถูกไหม อ่ะ เรารู้ว่าวันหนึ่งเราต้องตายไหม ต้องปรุงอะไรไหม มีไหม ไม่มี ไอ้ปรุงอย่างอื่นเช่นปรุงว่าหลังจากตายไปยังไงอีกเรื่องนึงถูกป่ะ แต่คำว่าตายอ่ะ ตายความหมายอะไรไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าเออชีวิตเราเนี่ยแหละชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันต้องตายออกไปเนี่ย มันคือเรื่องจริงนี่หว่า ถูกไหม เพราะนั้นเฉพาะเรื่องความตายที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราจะมีคำถามอะไรกับมันไหมเฉพาะความตายนะไม่ได้บอกว่าก่อนตายหรือหลังตายนะตายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติถูกป่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นสัจจะความเป็นจริง จริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นต้องปรุง ถูกปะ แต่อยู่ดีๆเลยอ่ะเรายังไม่รู้เลยเลยไม่เคยเรียนรู้เลยเลยเราไม่ปรุงเลยได้ไหม เออได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> โอเคไหม อ่ะเอาเรื่องอย่างนี้ก่อน ค่อยๆนะ เวลาเราไม่รู้อะไร เราต้องปรุงด้วยปัญญา โอเคไหมปัญญาคือความรู้ความเข้าใจทางโลกทางธรรมอะไรก็ว่าไปไอ้นี่คืออะไรคนนี้เป็นไงอันนี้ผู้ชายเอ่ออ้วน ขาวดำผอมอะไรก็ว่าไปก็เป็นความรู้ความเข้าใจไปถูกไหมปรุงก็ไปเรื่อยปัญญาปรุงไปเรื่อยๆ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 ใช่ไหม เพราะนั้นปัญญาถ้าเรารู้มีปัญญาเราก็จะแก้ปัญหาได้โอเคไหม ปัญญามาไว้จัดการปัญหา ทำไปเรื่อยๆทำความเข้าใจเรื่อยๆจนกระทั่งเรารู้เข้าใจตรงต่อความเป็นจริงเราจะไม่เรียกสิ่งนั้นว่าปัญญา ใช่ไหม วิชามาคู่กับวิมุตติ เคยได้ยินคำว่าวิมุตติไหม ก็หลุดก็พ้นพ้นจากการสมมุติพ้นจากการปรุง พ้นเขาเรียกถึงเขาเรียกว่าพ้นจากสังขารไงเขาถึงเรียกว่าละสังขาร ละการปรุงใช่ไหมก็คือละสังขาร เอาแค่นี้ก่อนเคลียร์ไหม โดยทั่วๆไปเราต้องมีปัญญาในการปรุงอะไรผิดชอบชั่วดีใช่ไม่ใช่ว่าไปแต่เวลาเราเข้าใจอะไรที่มันถ่องแท้แล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องปรุง เราก็ไม่จำมันไม่ได้ใช้ตัวที่เรียกว่าปัญญาละ จากที่เราปรุงมาแล้วเนาะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราได้วิมุตติ จากความที่เป็นวิชาจริงๆคำว่าวิชาเป็นคำที่มันเพียวมาก คือมันไม่ได้มีปัญญาปรุงเข้าไปละ เอาแค่นี้ก่อนงงไหม เออผมไม่ได้มาเทศนะฮะ <laughs> ถ้างงๆหรือว่าพูดแบบอะไรไม่รู้โอ้น่าเบื่อแบบหรืออะไรเงี้ยบอกได้นะ เคลียร์ไหม เคลียร์นะ เออ เฮ้ยแล้วก็พูดได้รู้เรื่องมั้งนี่หว่า <laughs> ฮะงงไหม อ่าไม่งงใช่ไหมพอไม่งงเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราต้องปรุงยังไงจัดการกับมันยังไงเราจะรู้ว่าจริงๆเรื่องนี้เราเคยพูดบ้างนะ เคยพูดบ้างเนี่ยเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราเกิดมาตัวเปล่าไหม แน่ใจนะ เราเกิดมาคนเดียวใช่เราเกิดมาตัวเปล่าไหม พระเจ้าไม่ยุติธรรมให้เราเกิดมาไม่ได้ให้อะไรมาเลยจะให้คาบช้อนเงินช้อนทอง เงี้ยเนาะ เข้าใจความหมายไหม เราเกิดมาตัวเปล่าไหมสรุป ไม่เปล่าเราเกิดมาพร้อมกับสิ่งที่มันเป็นเครื่องมือ มี tools บางอย่างที่เอาไว้ใช้จัดการกับโลกใบนี้ใช่ไหมเคยเล่าให้ฟังละเครื่องมือที่เอาไว้สื่อสารกับโลกใบนี้มันคือ อุ๊ยชื่อยากอายตนะคืออะไรไม่รู้อายตนะแปลว่าอะไร
คำว่าเครื่องมือเอาไว้ติดต่อกับธรรมชาติ
ใช่คือแปลตรงตัวอายตนะคือเครื่องมือที่ไว้สื่อสารใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันประกอบด้วยตาหูเอ้ยหูนี่หูจมูกลิ้นกายไออุปกรณ์ต่างๆที่เอามาไว้เชื่อมโยงกับโลกอ่ะเพื่อให้มันคอนเน็กทำความเข้าใจต่อกันนี่ก็ส่วนหนึ่งใช่ป่ะ คราวนี้อยากจะให้เห็นชี้ให้เห็นตรงเนี้ยชัดๆง่ายๆเฮ้ยอีกทีนะถ้าพูดผิด วจนะอะไรต่างๆพระไตรปิฎกท้วงได้นะ ดูที่จะผิดไหม อืม ในพระไตรปิฎกมีพูดเรื่องอายตนะไหม มีนะตาหูจมูกลิ้นกายใจมีใช่ไหม มีนะผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองใช่ป่ะ ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงอะไรก็ได้มีตาไหม นี่หูจมูกอะไรลิ้นกายมีใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างใช่ไหมที่เราเรียกรวมๆว่าใจ จริงไหม อ่าคราวนี้พอเราเรามีอุปกรณ์ต่างๆที่เชื่อมโยงกับโลกไปเนี้ย มนุษย์จะมีอยู่สอง สองส่วนที่ทุกคนทำเหมือนกันหมด หนึ่งก็คือว่าเวลาเราจะรู้ ว่าอะไรคืออะไร แล้วจะปฏิบัติกับสิ่งนั้นได้อย่างไร ต้องอาศัยการเรียนรู้ ผ่านเครื่องมือตาหูจมูกลิ้นกายถูกไหม อ่ะมีต้นไม้โผล่มาต้นหนึ่ง มีมะม่วง เราอยากกินมะม่วงเรากิน ถ้าเราสนใจใคร่รู้ลองคิดดูนะว่าคนแรกที่รู้ว่ามะม่วงมาจากไหนอ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะ เอ๊ะผลออกมาจากกิ่งยาวๆใช่ปะ มีใบไม้แสดงใบไม้เชื่อมกับกิ่ง กิ่งโยงไปมีลำต้น มีราก เอ๊ะมาได้ไงวะมีต้นใหญ่ต้นเล็กใช่ปะเห็นไหมว่าเราสืบสาวใช่ไหมเรียนรู้เราก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้มะม่วงเนี่ยมันเกิดจากเม็ดได้ว่ะ เข้าใจไหม พอเรามีความเข้าใจ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสืบสาวไปเรื่อยเราก็จะเรียนรู้ว่ามะม่วงต้นมะม่วงต้นหนึ่งสามารถเกิดได้จากเมล็ดของมะม่วงเอง อาจจะเป็นเพราะไปเห็นต้นเล็กที่มันค่อยๆแตกรากมันแตกออกมาจากลูกไอ้เม็ดมะม่วงก็ได้ใช่ป่ะ เข้าใจไหม เห็นไหมเราก็จะต้องเรียนรู้อย่างเงี้ย อันนี้คือสีเขียว ถูกปะ มันเกิดจากว่าเราค่อยๆเรียนรู้ค่อยเข้าใจภาษาคุณพ่อคุณแม่บอกก็ว่าไปเราก็จะเรียนรู้นี่สีเขียวนี่คือกาแฟกาแฟเป็น เม็ดดำๆอะไรก็ไม่รู้แหละอะไรเงี้ยบดๆมาใส่นู่นใส่นี่ก็ว่าไปรู้ว่านี่คือผู้ชายนี่คือผู้หญิงอะไรเงี้ย สิ่งเนี้ยเราต้องค่อยๆปรุงค่อยๆทำความเข้าใจกับโลกใบนี้ไปเรื่อยๆ ปัญหาของมันนิดนึงก็คือว่ามันต้องใช้เวลา ถูกไหม เรื่องบางเรื่องใช้เวลาในการศึกษานานมากกว่าจะเข้าใจบางอย่างได้ บางทีต้องศึกษาทั้งชีวิต เช่น การจะเป็นหมออ่ะ อย่างน้อยสุดเรียนปกติเลยหกปีแล้วใช่ปะ ก็เป็นแค่หมอปกตินะ คุณต้องไปเรียนต่อเฉพาะทางสองปีมั่งสามปีมั่งต่ออีกต่ออีก ถึงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรบางอย่างถูกไหม เพราะการเรียนรู้แบบนี้ใช้เวลานานมาก อาจจะผิดจะถูกข้อมูลเข้ามาอะไรก็ว่าไป เห็นไหมว่าแค่เรื่องนี้ก็วุ่นวายตายแล้วใช่ปะ นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องใจอะไรเลยนะ วุ่นวายมากไม่พอเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง แล้วข้อมูลที่ได้รับมาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก จริงไหม นี่ก็เหนื่อยแล้วนะ กลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งมั่ง มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้ได้ทันทีเดี๋ยวนั้นเลย โดยไม่ต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้นาน มันคือตัวของใจ นึกออกไหม เวลาไปเจออะไร เจอจันภูมิ ปึ้ง แค่เห็นเหมือนกันใช้เครื่องมือเหมือนกัน เห็นปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องเรียนรู้ว่าเป็นผู้ชายเอ้ยมีหนวดด้วยเนี่ย เอออย่างเงี้ยน้ำหนักถึงร้อยไหมฮะ เกินเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็อ่ะเป็นข้อมูลชุดข้อมูลอะไรก็ว่าไปไหมแต่ไอ้เรื่องข้อมูลเราไม่พูดถึงลองดูนะว่าเวลาเราเจอคนคนหนึ่ง อะไรก็ได้อย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราอ่ะมันจะมาอัตโนมัติเลยคือมันจะบอกเลยว่าเรา happy หรือไม่ happy กับคนนี้ จริงไหม หรือเฉยๆก็ไม่ได้อะไรมากอ่ะเออ ชอบไม่ชอบเฉยๆ ใช่ไหม เป็นปกติไหม เป็นปกติใช่ไหม และเกิดขึ้นทันทีเลยไหม ทันทีเลยทั้งที่จริงๆยังไม่รู้สมมุติว่าหน้าอย่างเงี้ยอ๋อนี่ชั่วแน่นอนอันนี้พูดเล่นนะ <laughs> เจอปุ๊บชั่วแน่นอนเลยคือแบบมันไม่ชอบอ่ะจากอะไรไม่รู้จากความรู้สึกความจำได้เก่าๆแต่ความรู้สึกที่มันไม่ชอบมันเกิดขึ้นมาทันทีเดี๋ยวนั้นเลย อันนี้เคลียร์ไหม แปลว่าสิ่งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นสดๆที่มันเกิดขึ้นปรากฏเลยเนี่ย มันไม่ต้องรอในการเรียนรู้ ถูกไหม เออพอมันรู้เลยว่ามันไม่ชอบ ศัพท์ภาษาพระเรียกว่าอะไรเวลาไม่ชอบ เวทนาใช่ป่ะเวทนาก็คือเนี่ยชอบไม่ชอบเฉยๆมีสามอย่างใช่ไหม กระจายเอาไปอีกได้เป็นห้าอย่างใช่ไหมเวทนาทางกายชอบทางกายไม่ชอบทางกายชอบทางใจไม่ชอบทางใจแล้วก็เฉยๆใช่ไหม ช่างมันชื่อช่างหัวมันเวลาเราไม่ชอบแล้วก็แค่ไม่ชอบไม่ชอบเฉยๆมีปัญหาอะไรไหม ไม่มี ครูบาอาจารย์อะพระอริยสงฆ์บุคคลยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามเขามีความชอบไม่ชอบไหมครับ
มี
มีนะเอาให้ชัวร์นะคิดว่าพระอรหันต์เขาจะแบบเฉยๆทุกเรื่องเหรอ เอาให้ดีนะเออถ้าใครมานั่งสอนบอกว่าเออเราเรียนรู้เป็นอริยบุคคลแล้วไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ลองเดินไปตบทีดิ เออใช่ไหมเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ ท่านทรมานไหม เจ็บนะ ผ่าตัดนี่ท่านท่านนั่งเฉยๆไม่ต้องฉีดยาชาอย่างเงี้ยเหรอ ก็เจ็บนะถูกป่ะคิดว่าท่านปวดขี้ท่านนั่งเฉยๆไหม ก็ไม่ถูกป่ะก็คือเป็นการตอบสนองเวทนาทางกายถูกไหมเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นการที่เราเจอใครอะไรยังไงก็ตามแล้วเรารู้สึกไม่ดีหรือว่าดีมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยถูกไหม เวลามันเกิดขึ้นทันทีเลย แล้วเราไม่ได้ไปต่อยอดอะไรกับมัน ก็ไม่ใช่ปัญหา จริงไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเวทนา ตอบสนองต่อความสุข ตอบสนองต่อความทุกข์ตอบสนองต่อความเฉยๆตอบสนองต่อความชอบตอบสนองต่อความไม่ชอบแล้วเนี่ย แค่คิดก็เป็นเรื่องแล้ว เข้าใจไหม มันจุดมันอยู่แค่นี้แหละ เจอคนเนี้ย จากความจำได้ว่าหน้าตาทรงเนี้ยแบดชัวร์ ไว้หนวดดิโหคบไม่ได้ เฉยๆก็ไม่มีอะไรใช่ปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันจะกระบวนการมันเร็วมากจากเจอปุ๊บแค่ไม่ชอบแล้วเราไปคิดต่อ ไว้หนวด หน้าทรงเนี้ยโอ้ตาค้ำอย่างเงี้ยหมกมุ่นแน่เลย ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยกินเยอะแน่เลยเห็นไหมคิดละคิดคิดไปละคิดอย่างงุ้นอย่างนี้ละมีปฏิกิริยาต่อความไม่ชอบเรียบร้อย สิ่งนั้นเรียกว่า
สังขารมันก็เข้ามา
ไม่มันปรุงแต่แรกอยู่แล้วคือไอเวทนามันปรุงอยู่แล้วใช่ไหมว่าไม่ชอบ แต่ไม่ชอบจบมันจะไม่มีปัญหาไง แต่พอเราไปตอบสนองต่อความไม่ชอบนั้น
อ๋อตัณหา
ตัณหาอยากผลักออกไปไม่อยากเจอไม่อยากคุยไม่อยากนู่นอะไรเลยเพราะคนเนี้ยเท่ากับไม่ดีแล้วในขณะเดียวกันมันบอกว่าคนเนี้ย เฮ้ยชอบดีดีแบบชอบชอบเราก็พยายามจะทำยังไงก็ได้ตอบสนองต่อความชอบนั้นใช่ไหมให้ได้สิ่งนั้นมา พยายามให้ได้ความสุขนั้นมาสมมติคนนี้คือแปลว่าความสุข พอชอบ เราก็อยากได้คนนี้มาแค่คิดก็เริ่มแล้วใช่ปะคิดทันทีเลยว่าจะทำยังไงให้ได้คนนี้มา ถูกปะ พอคิดปุ๊บจากคิดเฉยๆคิดก็เริ่มแล้วเขาเรียกว่ามโนกรรมใช่ปะเออใจมันมาเรียบร้อยแล้ว พอมันเป็นมโนกรรมปุ๊บเกิด action จะทำยังไงถ้าเป็นคนนี้ไม่ชอบอย่ามาเข้าใกล้เข้ามาใกล้อยากถีบใช่ไหมแต่ไอเนี้ยชอบพอชอบปุ๊บก็แบบจะทำยังไงเดินไปคุยกับเขาจะไปอะไรก็ได้ให้ได้เขามาถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เกิดเกิดเรียบร้อยแล้วทั้งความคิดทั้งคำพูดทั้งการกระทำ เกิด action มาทันที ปัญหามันมีแค่นี้เลย พอเรามีความชอบไม่ชอบเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติเป็นผลของการตอบสนองต่ออายตนะ เขียนไหมเป็นผลจากการเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเกิดความชอบไม่ชอบเป็นผลเฉยๆแต่คราวนี้เราดันไม่มีตัณหาเรามีปฏิกิริยาต่อความชอบไม่ชอบนั้นเพื่อที่จะตอบสนองเวทนานั้น ให้มันได้ผลอย่างนั้นอีก อยากได้คนนี้นี่เป็นผล เอ้ยเอาใหม่โทษชอบคนนี้เป็นผลแล้วนะเป็นผลเรียบร้อยจากการมองเห็นถูกไหมเป็นผลเรียบร้อยแล้วแต่เราดันอยากได้ ไอ้ผลเนี้ย เป็นของเราตอนนี้เดี๋ยวนี้เห็นไหมเราก็จะเริ่มเกิดกระบวนการในการคิดคำพูดกระทำเพื่อทำยังไงได้ให้ได้สิ่งสิ่งนี้หรือคนคนนี้มา มากไปกว่านั้นถ้าได้แล้วอยากให้อยู่ไม่อยากให้ไปไหนไม่อยากให้ก้อนความสุขนี้หายไปใช่ไหมก็จะเกิดเรื่องราวเพื่อตอบสนองเวทนาที่เป็นสุขอันนี้ ไม่จบไม่สิ้น แค่นั้นเอง ชีวิตมีแค่นี้แหละ ถ้าเราแค่ชอบเฉยๆแล้วไม่ทำอะไรมันเป็นปัญหาไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหมเห็นไหมว่าใจมันเกิดทีเดียวมันเกิดกระบวนการวนเวียนอย่างเงี้ยทันทีเลย อย่างเงี้ยเราต้องปรุงไหม
อันนี้ผมถามได้ไหม
นะ
อันในกรณีที่พี่บอกว่าพอมันเกิดเวทนาชอบไม่ชอบในทุกๆเรื่องราวที่เราเจออย่างเงี้ยอ่ะสำหรับคนที่ มันยังไม่รู้วิธีการแล้วกันว่าเฮ้ยมันคิดต่อไปแล้วเนี่ยแสดงว่าเราก็จะต้องพัฒนากระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งที่เป็นปรัชญาที่ที่ได้จากการปรุงหรือเปล่าครับเพื่อมา เอาความรู้ตรงนั้นน่ะมาควบคุมความรู้สึกเวทนา
ไอความรู้ที่เรามาปรุงอ่ะก็เลยเรียกปัญญาไง ถูกไหม
อ๋อ
เรามาปรุงเช่นอะไรมั่ง สมมุติปรุงแบบโง่ๆเลยนะปรุงแบบบ้านๆปรุงแบบไม่ได้รู้หลักการหลักธรรมอะไรทั้งสิ้นเช่นเราก็ปรุงว่าสมมตินี่คือคนที่เราชอบมากคนนี้คือชอบเลยแต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะรู้สึกว่าอยากจะปรุงยังไงให้มันไม่เกิดกระบวนการที่เราเป็นทุกข์ร้อนใจเห็นไหมพออยากได้ปุ๊บแล้วเกิดกระบวนการอยากได้จะทำไงให้ได้ทุกทันทีเลย จะทำไงให้มันได้วะทุกไหมล่ะ ทุกทันทีเลยอยากจะปรุงมันปรุงยังไงวะงงไม่เข้าใจหลักการอะไรไม่เข้าใจอะไรทักอย่างเลยเช่นเราก็อาจจะดูว่าโอ้ ตามความเป็นจริงเนาะ เอ่อ คนนี้เขารวยมาก โอ้โหอภิมหาเศรษฐีเราก็จนจน ไม่น่าเป็นไปได้วะ อันนี้คือปรุงแบบบ้านๆทั่วไปโอ้ยอย่างเราอะเขาอะไรเงี้ยเหมือนเราดูดาราคนหนึ่งในทีวีแบบโอ้สวยรวยเลิศอะไรเงี้ยโอ้นะแล้วเราอะ แค่จะไปเจอยังไม่ได้เลยจะคุยมันเป็นไปไม่ได้เลยต่อให้ชอบแค่ไหนก็ตามเห็นไหมเวลาเราเห็นดาราในทีวีอะทำไมเราไม่เห็นมีความคิดเลยว่าอยากได้คนนี้มาเป็นเมีย เพราะเรารู้มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้นี่ไงมันเป็นการปรุงเหมือนกันเห็นไหมเรารู้ตามความเป็นจริงว่ามันปรุงมันเป็นไปไม่ได้นี่ก็ปรุงแล้วนะมีปัญญาเข้าใจไม่ได้อันนี้จบเห็นไหมนี่ก็เป็นวิธีการปรุงเหมือนกัน แต่ นั่นแหละอันนี้คือแค่ตัวอย่างเฉยๆ เห็นไหมปรุงไปเรื่อยก็เป็นปัญญาใช่ไหมเพราะถ้ามันไม่ปรุงมันก็จะเกิดกระบวนการว่าฉันจะไม่สนใจฉันจะเอามาให้ได้ก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาทันทีเกิดการกระทำที่มีปฏิกิริยาทันทีเช่นไปพูดแล้วเขาชอบพูดแล้วเขาไม่ชอบก็เกิดภพของการเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็สูญสลายหายไปเสื่อมมั่งมากขึ้นน้อยลงมั่ง แล้วก็ไม่รู้อีกละ วนกลับมาในความไม่รู้อีกไม่รู้ว่าสิ่งสิ่งนี้คนคนนี้ต่อให้ได้มาแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยู่กับเราไม่ตลอดเวลาหรือวันหนึ่งก็เสื่อมสลายหายไปพอเราไม่รู้อีก ไม่รู้อะไรไม่รู้จากสิ่งที่เห็นอีกคิดว่ารูปร่างหน้าตาที่มันสวยขนาดนี้เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนแปลงไม่รู้เพราะคิดว่าต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้เสร็จเราก็ไปอีกว่าไอ้หน้าตาแบบนี้ไม่อยากให้หายไปไหน ก็เป็นเวทนาเหมือนกันถูกปะพอไม่อยากไปให้หายไปไหนก็เกิดตัณหาคือการตอบสนองต่อความว่าเวทนานั้นอีกว่าพอไม่อยากให้ความสวยนี่หายไปไหน จะลงมือทำยังไงให้ความสวยนี้ไม่หายไป ทำศัลยกรรมไป ป้าแก่ละป้า ป้าหนังเหี่ยวละไม่รู้ต้องไปทำ เห็นไหมเกิดกระบวนการอย่างนี้เรื่อยไป ความเกิดมันเลยมี อันนี้เข้าใจไหม นั่นแหละเห็นไหมว่าสภาวะทางใจเราอะเกิดขึ้นทันทีปรุงทันทีเกิดปรากฏการณ์ทันทีแล้วจริงๆแล้วก็ดับหรือตัดได้ทันที ทำได้หรือเปล่าอีกเรื่อง อันนี้งงไหม งงนะ เออ มันก็เลยแยกเป็นสองส่วนไงส่วนทางใจที่มันเกิดขึ้นปรากฏขึ้นทันทีเลยจัดการมันได้ manage มันได้ทันทีเลยถ้าจะทำนะ อย่างเงี้ย ทำได้ไหม
ก็ แล้วแต่เรื่อง
แล้วแต่เรื่อง ถ้าเราอย่างน้อยแยกให้ออกเรื่องสภาวะทางใจกับสภาวะทางกายคนละก้อนกันก่อนอย่างเงี้ยเนาะเออจากการเพราะว่าใจมันเกิดขึ้นทันทีเลยเราต้องจัดการทันทีเลยแต่เรื่องเรื่องทางกายภาพเรื่องสิ่งที่มันข้อมูลข่าวสารความรู้เนี่ยเราค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ปัญหาในชีวิตเราจะน้อยลงความทุกข์เราจะน้อยลง
คำถามอีกแล้ว <laughs> ขอถามนิดนึงครับ สมมติว่าเออโอเค เรามีความรู้ชุดหนึ่งที่เราปรุงมาแล้ว แล้วมันก็คอยควบคุมความรู้สึกนี้ไปตลอดเลย จนเราไม่ได้ไปอะไรกับมันต่อแล้ว ผมกลัวเอานี่แค่ถามสงสัยว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งเหตุการณ์เนี้ยมันไม่เหมือนเดิมมันพีคขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนประมาณว่าคนติดสงบอะติดสภาวะตรงเนี้ย แล้วมันเกิดสถาสถานการณ์ใหม่เฮ้ยมันเกิดอะไรวะเนี่ย มันก็เหมือนมันก็เจอเหมือนกันอย่างเงี้ย อย่างนี้กรณีนี้ก็แสดงว่าเราก็ต้องพัฒนาเพิ่มปัญญาไปอีก
ประเด็นมันผิดตั้งแต่ที่อาจารย์ภูมิพูดแต่แรกแล้วว่าเราคิดว่าเราทำอย่างเงี้ยมีปัญญาเรื่องนี้ได้ตลอดมันจะเป็นไปได้ตลอดได้ไงอ่ะ
อ๋อโอเค
มันไม่ได้ตลอดหรอกสมมติอ่ะคนนี้เรารักเราชอบคนนี้เราได้คนนี้แล้วอะไรก็ว่าไปเราก็จะปรับปรุงอะไรยังไงก็ว่าไปเราก็คิดว่าเอาอยู่แล้วปรากฏมันมีคนใหม่โผล่ขึ้นมา ใช่ป่ะ ไอ้ความรู้สึกเดิมความรู้เดิมมันก็ใช้ไม่ได้ละเพราะนั้นนี่คือการจัดการทางใจ ที่มันก็น่าจะต้องทำไหม ถูกไหม อันนี้คือชี้เห็นทางใจก่อน สมมุติทางใจมันเคลียร์ละ เคลียร์ด้วยอะไรไม่รู้ เคลียร์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เราฝึกฝนมา เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกฝนกับการจัดการทางใจ ถ้าเราปรุงปัญญาไม่ได้ มันก็เลยเป็นวิธีการที่ครูบาอาจารย์ต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ ให้ทำสมาธิไง ก็คือเป็นการทำจิตตภาวนาใช่ไหม ให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการไม่ชอบชอบ ถูกไหม พอจิตใจเรามันเร็วพอมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมพอ รู้กับความเป็นจริงพอ มันก็เป็นการ manage ในระดับหนึ่ง ไม่ให้มันเกินเลยไปเป็นตัณหาได้บ้างก็โอเคนะ ถูกไหม อ่า อย่างนี้เลย คราวนี้ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องจิตใจมากขึ้น เช่นเราการทำสมาธิต่างๆ แล้วมันทำให้เรา รู้ทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น เวลามันรู้ทันเสร็จเราก็รู้ทันทีตอนนั้นเลยว่าจะไม่ไปทำอะไรมันต่อ เพราะเราเห็นปรากฏการณ์ตามความเป็นจริง เวลาโกรธขึ้น โกรธขึ้นมาเป็นเรื่องจริงไหม
จริง
จริงดิ ใช่ป่ะ เวลาอยากได้คนนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องจริงไหม ก็จริงดิ เวลาหลงว่าคนแบบนี้คือดี หลงไปเลยว่าแบบนี้คือไม่ดี เรื่องจริงไหม ก็จริงไงนั้นปัญหาอีกอันนึงก็คือว่าใครก็ตามที่มานั่งสอนบอกว่ามีความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมา ตัดทิ้งให้หมดเลย มันตัดได้ตอนไหน มันตัดไม่ได้ ใช่ไหม มันตัดไม่ได้เว้ย ถ้าเรามีความรู้เท่าทันแต่แรกก็คือมีวิชา แต่แรกเลย มีความรู้ความเข้าใจเนี่ย เราต้องไปตัดตอนไหนอะ เราไม่ต้องตัดถูกปะ เพราะเรามีความรู้แล้ว พอเรามีวิชาแต่แรกแล้วเนี่ย การภาษาอายตนะทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจบกระบวนการไปทันทีเลยตั้งแต่แรกเลย ใช่ไหม มันจบไปตั้งแต่รู้เลย เข้าใจไหม งงไหม เออ ครับผม ปัญญามันต้องปรุง ครับ ผมทวนเฉยๆเผื่อคนไม่
พอปัญญามันต้องปรุงใช่ไหมครับ ทีเนี้ยที่พี่บีบอกว่าปัญญามันจะมีทำให้เกิดเวทนาต่อใช่ไหมครับ ที่จะทำให้เกิดความชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยอ่ามันมันจะกลายเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทป่ะครับ เสร็จปุ๊บปุ๊บ
ถูกครับ
เราควรจะดับมัน ตั้งแต่ตอนเวทนาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาจะดีที่สุดหรือเปล่าครับ
ถูกครับ แต่ความหมายคือไม่มีส่วนไหนเลยในวงจรปฏิจจสมุปบาทบอกให้เราตัดให้เราดับ เรามีหน้าที่แค่รู้
อืม อ๋อแต่ถ้ารู้ตั้งแต่เวทนาได้ตัณหามันก็จะไม่ค่อยเกิดถูกไหมครับ
อ่า ถ้าก็เลยเป็นกระบวนการที่บอกว่าถ้าเรารู้เวทนา รู้ทันเวทนา แล้วจบมันได้
ครับ
ก็โอเค อันนี้คือในเบื้องเบื้องต้นแต่ถ้าเรารู้มากกว่านั้นก็จะเป็นสิ่งที่กำลังพูดกันอยู่ตอนนี้ว่าถ้ามันรู้ตั้งแต่ตัวต้นมาเลยคือเขาอวิชชา ถ้ามันรู้เลยว่าไอ้เนี่ยเราไม่รู้จริงนี่หว่าเราไม่เข้าใจจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าวิชาคืออะไรมีความเข้าใจจริงๆมันไม่ต้องปรุงไปถึงเวทนาเวทนาไม่เกิด
อืมโอเค
ถ้าทำได้
อ๋อห้ามได้ตั้งแต่ต้นถูกไหมครับ
ถ้าทำได้อ่า คือคือไอ้คำว่าทำได้ที่ตะกี้เราคุยกันตอนต้นเนี่ยมีสองเวใช่ไหมครับเวแรกคือบอกว่าถ้าทำได้เลยจากอวิชชาจะกลายเป็นวิชาจากที่ไม่รู้ก็คือรู้เลยเช่นสมมุติให้ฟังตะกี้กรณีเดียวกัน รู้เลยว่าก็นี่ก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันไปตัดสินใครเขาไม่ได้ว่าเขาดีไม่ดีนี่ก็คือคนคนหนึ่งเหมือนกันจะตัดสินไม่ได้ว่าดีไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นมนุษย์ไม่แตกต่างอะไรกับเราเขา ลองฟังให้ดีนะ อันนี้รู้ด้วยธรรมชาติเลยว่าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันไม่ต่างอะไรกับเราแล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่ว่าชอบไม่ชอบมันก็เปลี่ยนแปลงได้ นี่ยังไม่ทันปรุงอะไรนะแต่สมมติมันรู้เลยธรรมชาติเลยว่าก็มันเป็นสิ่งที่ก็เปลี่ยนแปลงได้นี่หว่าสวยแค่ไหนดีแค่ไหนอาจจะนิสัยไม่ดีก็ได้เว้ยเป็นเรื่องปกติธรรมดานี่หว่า เดี๋ยวความสวยนี่มันก็ไม่ยั่งยืนเดี๋ยวมันก็หายไปนี่หว่าพอเรามันรู้แบบนี้แต่ว่าผมวงเล็บไว้ก่อนนะ ถ้างงวงเล็บไว้ก่อนว่าไอ้ความรู้เนี่ยมันเกิดจากการที่เราปรุงมาก่อนแล้วนะ ปรุงมาจนแบบไบรท์แล้วอะถึงเวลามันใช้ได้เลยอย่างเงี้ยเป็นต้นพอเวลามันรู้เข้าใจแบบนี้แล้วอะคำถามมันจะหมดไป เห็นก็แบบก็คือคนไม่ได้ตีความอะไรพอมันไม่ได้ตีความอะไรเวทนามันไม่เกิดเห็นไหม เห็นเหมือนกัน ตั้งแต่แรกเลยนะเห็นแล้วก็คนเหมือนกันก็เป็นผู้หญิงไม่ได้ตีความอะไรเลยเวทนาก็ไม่เกิด ถูกไหม มันต้องไปตัดตอนไหนไหม ไม่ต้องตัดเลยเลยใช่ป่ะถ้าตั้งแต่ต้นไม่ต้องทำอะไรเลยแต่บางทีส่วนใหญ่เราไม่ทันเราไม่รู้เราไม่รู้จริงๆว่านี่คืออะไรยังไงเพราะยังปรุงด้วยปัญญาไม่พอ เรายังไม่แน่ใจแล้วมันจะเลยเถิดไปเรื่อยๆตีความอย่างนี้จากฮวงจุ้ยที่เขาบอกจากพ่อสอนมาแม่สอนมาเคยคบคนแบบนี้มันก็เรียบร้อยแล้วตีความไปเกิดเวทนาทันทีแล้วถูกไหม เกิดเวทนาแล้วเกิดเวทนาแล้ว เอ๊ะถ้าเราคิดรู้สึกว่าถ้าต่อจากเวทนามันเป็นปัญหาจริงไหม ต่อจากเวทนาเป็นปัญหาทันทีว่ามันต้องทุกข์ทันทีเลยว่าอยากได้อันนี้ไม่อยากได้อันนั้นจะทำยังไงดีมันทุกข์ทันทีเลยอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าไม่เอาดีกว่าก็ จบที่เวทนาก็ได้ เฮ้ยแค่นี้เอง โอเคไหมฮะ
โอเคครับเข้าเข้าใจเลยเพราะว่าเคยรู้สึกเลยว่าสมมติอ่ามีมีผู้หญิงสวยๆเดินมาใช่ไหมครับแล้วมันถูกอะจริตเราอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยชอบแล้วเสร็จปุ๊บ
อ่า อือหือ เห็นไหมเห็นไหมว่ามันเร็วมากเลยอ่ะ
เสร็จปุ๊บอ่าแล้วแล้วเรากลายจะเป็นรู้ตัวว่าเอ้ยเรากำลังรู้สึกขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็จะโอเคหยุดแค่ตรงนั้นดีกว่า
อ่า แหละ แค่แหละ ใช่มันเดินเดินผ่านไปอ่ะทำเจอคนนึงแบบโอ้โหสวยมากเลยอ่ะลืมแบบปุ๊บกำลังหันไปมองอ้าวลืมไปเดินมากับแฟนเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
จบไหม จบมันจบจากอะไรเวทนาเกิดแล้วว่ารู้ว่าเนี่ยชอบสวยใช่ไหมแต่สวยเสร็จปั๊บมันไม่ต่อไงเพราะรู้ว่าเอ้าเดินมากับเมีย อ่ะโอเคจบ
ครับ
ไม่ต่อยอดอะไรเลย
ครับ
เห็นไหมว่าเนี่ยเวทนามันตัดได้ด้วยเมีย ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนะ ประมาณนี้นึกออกไหมฮะเออส่วนมันจะปรุงแบบไหนก็ว่านไปนะอันนี้คือส่วนทางใจอย่างเดียวที่เอายกเรื่องทางใจมาก่อนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเคลียร์ได้ง่ายกว่าแต่เราไม่ค่อยสนใจเรามองว่ามันแบบเป็นเรื่องที่ยากแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นทันทีเดี๋ยวนั้นเลยใช่ไหมอย่างบอกว่าเดินไปเจอผู้หญิงชอบปุ๊บเกิดทันทีเลย แต่คนที่ฝึกฝนแล้วปรุงปัญญามาเรื่อยๆแต่แรกแล้วเวลามันเจอปุ๊บ คน จบ โอ้แต่มันจะไปถึงตรงนั้นก็ยากเนาะไงก็ชอบอยู่ดีอะใช่ไหม
ใช่เคยเคยลองแล้วครับว่าให้มองเป็นคนอะแต่แต่มันไวมากมันจะแบบมันรู้อีกทีคือเรารู้สึกไปแล้วจะจะรู้ตอนที่รู้สึกไปแล้วมากกว่า
อ่า อ่า นั่นแหละแหละส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องธรรมดาครับมันรู้สึกไปแล้ว เรามีความจำเป็นจะต้องฝึกให้มันถึงขั้นที่แบบว่ามองเห็นเป็นคนปกติทั่วไปเลยเนี่ย มันทำได้ไหม ทำได้ไหม?